โทรศัพท์มี มิเจอละ
นี่ไง
น้องเก็บให้มีเหรอ
นี่ไง
น้องเก็บให้มีกัน
น้องกินอะไรอ่ะ
น้องเก็บจีให้มีกัน
อ๋อโอเค น้องเก็บเคสให้มีกัน
น้องลินกินไอติมรสอะไร
วะนิลา พอแล้วคำเล็ก เดี๋ยวสำลัก
วานิลาหรือกล้วย
พ่อหยิบอะไรมา อ๋อรสกล้วยหอม
อร่อยไหม
รถกลัวผมให้ใครอ่ะ
ให้น้องลินไง
ให้น้องปลิน
ใครกินอ่ะ
น้องปลินกินไง อร่อยไหม
ให้ช้างกิน
ให้ช้างกิน อ๋อ
ช้างกิน ขับรถโคตรใช่เหรอ
อ่ะแล้วนี่ช้างกินเสร็จแล้วช้างร้องยังไง ตั้งใจนะ ดีเชฟ
ไปต่อ
อ้าวไม่ชอบ
ไม่ต้อง บอกไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องโชว์ อ่า ระวังเลอะนะโอเคไหม
น้องดินรู้ไถ
อ๋อ น้องกินรถไถ
น้องใช้น้องใช้ท้อง กับรถไถ
อ๋อ
ทำเด็ก
โอเค อร่อยไหมพ่อเลือกรสนี้ให้อ่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม